เอาเก้าอี้มานี่เก้าอี้มา เนี่ยเอาเก้าอี้มาล้อ
หลวงพ่อนะครับเนี่ย
มามานี่พอมานั่งนี่
ย่ามาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พอถ้าบอดนั่งเก้าอี้ก็ได้เด้อ
มัน
อันนี้เป็นยาหม่องน้ำถวายหลวงปู่
มันจะไม่เห็นไงกล้องมันจะไม่เห็น
แล้วก็อันนี้พี่น้อยสุปานีฝากเอาเหรียญหลวงปู่สมัยหลวงปู่เหรียญยัง
ตัวเล็กข้างหน้า
มาให้หนึ่งครับ เมตตาแจก มา
หัวเรียวหัวแรง หัวเรียวหัวแรงเนี่ย
ย้อนได้ไหมเอาเอาเหรียญด้วย
นี่เอาพวกเรา เรา นี่ของแจกของแถมหมดเลยเอา เอาคุณหมอ คุณหมอยังไม่ได้
สวัสดีครับ
มาได้มานะถ่าย ถ่ายรูป จะได้ออกนอกประเทศหมดเลย
ปากกาใช่อันเนี้ยรับแล้วไม่รับซ้ำ
นะคะ อันนี้ครบรอบ แปดสิบสี่ปีหลวงพ่อแล้วนี่เหรอ อย่าเอาไปทิ้งนะ อย่าไปทิ้งนะ จะกลับแล้วบอก กินข้าวกินน้ำก่อนดิ มีอาหารมีแมวเลี้ยงเยอะแยะขนมข้าวต้มเต็มไปหมด
ตกลงประกาศนี้ครับท่านที่แล้วเป็น อ่าก็ได้ยอดทั้งหมดนะครับ มีคณะของเจ้าภาพทันตแพทย์ณัฐศรีวชิรวัฒน์นะครับดรสุเมธโสรสและคณะจำนวน สองแสน บาทนะครับสาธุคณะบุญดอกบัวกลางน้ำโดยคุณแพรพันธ์ภูตระกูลคุณลุงชัยคุณพลวิเวียมดุลจำนวน หนึ่งแสน สี่หมื่นหกร้อย บาทนะครับแล้วก็ของโรงพยาบาลโพตาก สองพันแปดร้อย บาทโรงพยาบาลท่าบ่อ ห้าพัน บาทแล้วก็ชาวบ้านนะครับรวมๆได้ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทรวมเป็นยอด สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
สามแสนหกหมื่นบาทแล้วคุณแม่
หกหมื่นห้าพันบาท
เออ
สาธุโมทนาท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวรับพระรุ่นแรกนี้ครับ
เออเอาเอาไว้ไหนล่ะปัจจัยไว้ไหน
อ่าอันนี้ครับ
เอาเอามานี่ไว้ก่อน เดี๋ยววันจันทร์
เชิญอาจารย์เข้าไป เข้าไปถ่าย โอ้โห รู้สึกไวๆนะ ก็ อ่า ขออนุญาตรับ
ห้าพัน
ลืมขอ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะโอนเข้ามูลนิธิหมดแล้ว บอกว่าเอาบอกว่าเอาโรงพยาบาลเอามูลนิธิ หลวงพ่อมีอยู่แล้ว ทั้งสองเบอร์นั่นแหละ ใครยังไม่ได้ อันนี้หลวงปู่เหรียญรุ่นหนุ่มเพราะนั้นนะ
ครับ
หลวงปู่เหรียญรุ่นหนุ่มเนี่ย
รุ่นสร้างก็จะดีด้วยกันนะครับ
เออ นะ ว่าหลวงปู่เหรียญ บุญหลวงปู่เหรียญนั่นน่ะไม่ใช่หลวงพ่อ บุญหลวงปู่เหรียญ นี่อยู่กับท่านมาจะเป็นเณรแล้ว ก็บวชบวชพระ อันมาตั้งวัดอรัญบรรพตเนี่ยอัน อันบวชพระน่ะสองพันห้าร้อยห้า ตอนเป็นเณรนี่ยังไม่มีวัดหลวงปู่เหรียญยังไม่พาอยู่วัด
ครับ เคยนิมนต์หลวงปู่เหรียญไปเทศน์ที่ ครับ
ตั้งแต่สร้างเจดีย์ตั้งแต่อายุยี่สิบหกปีนี่แหละ จนถึงปัจจุบันเนี่ย
คนออกแบบหน้าตาดีใช่ไหมครับ
นะ
สามสิบกว่าแล้ว
เออ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ได้ระบอเรียนแล้ว ได้ระบอเรียนแล้ว
เออยังไม่ตาย ตายยากตายยาก
บ่แน่ใจว่าผมเคยได้บ่เพราะว่าผม
เออ นี่ก็มาทุกครั้งเลยเหรอ
หลายแต่ว่าผมบ่รู้
เออ
ว่าหยัง
เออ อะไรที่ ในโยมน้อยโยมน้อยโนเบอร์ที่ไหน
ครับ
โนโบคนไหนคนโน
เอ่ออยู่เป็นมะเร็งอยู่ที่โรงพยาบาลมาไม่ได้ครับพี่น้อยสุมาณีนะครับ
เหรอ เหรอเออ
ขอเรียนหลวงปู่ไว้สักหน่อย
อันนี้ได้แล้วนะ
นะ
มีอะไรจะให้ท่านกินเด้อ อ่ะขนมข้าวต้มมามาหมดแหละอ่ะ อันหลวงพ่อไม่ให้ยุ่งยากนะทำเร็วด้วยหลวงพ่อ
ครับครับ
ทำเร็วด้วยไม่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 ถ่วงเวลา ไม่มีต่อยอดไม่มีแห่
ต่อแล้วเด้อปู
ไม่มีแห่
ต่อไปแล้วเด้อ
รุ่นนี้เสกในวังครับ
ต่อไปแล้ว
ฮะ
รุ่นนี้เสกในวังครับ
เหรอเออ
เสกในวังสุจิต
เด็กสนกิจเหรอ
ครับครับ จำได้ครับ
เอาได้แล้วเหรอ เออเออเออ
ขอน้ำปูเพื่อหาในรถสักชุดหนึ่งปู
นะ
โทรมาบอกว่าขอน้ำหลวงปู่ให้จะชุดเลย
ไหน
ในรถนะครับ ครับปู
บอกผู้ใหญ่ ของเขาเฮ็ดเรียบง่ายบ่บ่มีลำไร ให้เบิ่งไว้ตัวอย่างน่ะ
ครับผม
จะใช้ทุนไม่เยอะ เนี่ยว่า เออนั่นแหละเออ เอา อย่าเอาไปทิ้งไหนล่ะอย่าไปทิ้งไหน เออใครยังไม่ได้มาเด้อ เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก็ได้ครับ
อันนี้ลูกสาวเหรอ
ลูก
เรียนถึงไหนแล้วลูก
ลูกสุเมธ
จะไปเรียนตีแล้วจะทำอะไร เรียนโทที่ไหนอเมริกาเหรอโอ้ไปไกลแท้
มาขอพรหลวงปู่ขอให้ได้ทุนด้วยครับ
นั่นแหละเออเดี๋ยวจะจะให้ได้ด็อกเตอร์นะ ต้องให้ได้เป็นด็อกเตอร์เด้อ เออพ่อเป็นด็อกเตอร์แล้วนะ ลูกก็ต้องด็อกเตอร์เหมือนกันเด้ เออ เออ อ่าโรงพยาบาลท่าบ่ออยู่ไหนเอาหมดแล้วบอก
พี่จุน ได้หรือเปล่า
กำลัง กำลังที่เขามาครับหลวงพ่อ
เออเออเออ
ทีมงานทีมงาน
รับรับให้พ่อแล้วเขามาบ่ได้ครับ
ท่านผอป่ะ
ได้หรือยังหมออ้อม
เอาอันพี่
เออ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  โอ้ย
พี่ พี่พลน่ะมามาเอาเอาพี่ พี่ครับผมมารับ
ไอ้ด็อกเตอร์ปีหน้ายังมีเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ปีหน้า
มีมาอีกรถทัวร์คันหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ หลวงพ่อครับ มีมีญาติโยมมาอีกรถทัวร์หนึ่งกำลังเดินเข้ามาครับ
เหรอ
ครับเดี๋ยวจะได้แจ้งหลวงพ่อไว้
ไหน
เดินเข้ามาอยู่ครับรถทัวร์เอารถทัวร์เข้ามาไม่ได้
บอกว่าให้จอดไว้ข้างนอกบอกเขาจอดไว้ข้างนอกรถเดินมา
เดินมาใช่ไหมครับ
เออ เพราะว่ามันรถเต็มไปหมดแล้วอ่ะมันกลับไม่ได้เด้
ครับ
ยังครับ ขอข้าว
ขอข้าวอย่างเดียวเหรอคะ
นิดหน่อย
เอาข้าวกับอะไรคะกล่องโฟมมาหน่อยกล่องโฟมไหม
อ๋อพอแล้ว
พอแล้วเอาอย่างนี้คะ
หลายโพดเลยนะ เอาออกให้หน่อยหนึ่งโอเคโอเค เอาอันนี้
ข้าวข้าวแกงอะไรคะข้าวแกงอะไรคะลูก
อย่างเดียววะเอา ฟางข้างข้าวนะฮะ
เผ็ดไหม
อุ้ยหลายโพด
ป้าเอาข้าวนิดเดียวเลย
เอาพอแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาข้าวเท่านี้
พอไหมคะ
พอ
ไหนได้ไหม
ไหน มีก็มีไอ้ไอ้เต้าหวยเลยเต้าหวย
แบมือแบมือ อ่าอ่าขอแกะแกะให้หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ได้ ถ้าไม่ไหวก็เข้าโรงหมอไปเลยโรงพยาบาลไปเลย คณะของคุณวรชัยมา มารับแรง มามามา ไปนอนขายผีเสื้อเหรอ ระวังฝนตกแน่ ยะ สัพพิติโยวัตันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บะลา
สาธุ
ให้โชคให้ ให้โชคให้โชคให้เคราะห์ให้นามอยู่ดีมีแฮงมีร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งสู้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 ลมหายใจเข้าออก สู้ที่ไหนสู้ที่นี่สู้ไม่หนีสักก้าวเดียว
แต่หลวงปู่อย่าลืมไปโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวผมไม่มาแล้วเปรี้ยวแล้ว
สู้ไม่หนีสู้ที่นี่ไม่หนีสักก้าวเดียว
นัดหมอเนี่ยหนีแล้ว แพทย์หมอแล้วครับหนีแล้ว
ไปเดี๋ยวจะเบอร์แล้วจะเบอร์